ดินก่อนนะคะนางแบบ
เอาเดินก่อนเดินก่อน
ใครจะไปประกวดมิสแกรนด์กันเนี่ย
เขาเดินยังไงเขาเดินยังไง
โพส โพสก่อนโพสได้
เพื่อนอ่ะเออเออ
โพสไงโพสไง
ไปกันนะไปกัน
เขาโพสยังไงเขาโพสยังไง
ไปก่อนนะ โพสยังไงคะ
เอาเอาสอนอาคณิงหน่อย สอนอาหน่อย
ก่อนอ่านมันต้องโพสยังไง
การกินเหรอ
ถ่ายรูปมันต้องโพสยังไง
เอาเอาเดินเดินมานี่เดินมานี่ เดินมานี่เลย เดินมาเลย
ไปแล้ว
เอาเดินมาเดินมา
ไป
อ่ะน้องเพชรไปเดินน้องเพชรไปเดิน
เอาพาเดินหน่อย acting action หน่อย
เอาปล่อยมือเลย
เอา act หน่อย
อ่า
act pose pose
โพสโพสยังไง
อย่างนี้ไง
ถ่ายรูปมาโพสยังไง
อาเอล
เท้าเอว
ทำเอวด้วย
เท้าเอว
อันนี้เขาทำให้เขาเห็นเขาทำให้เขาดูก่อน
อยากไปโรงเรียน
ทำเอวแบบนี้
ก็ไม่ไป
เห็นไหมเห็นไหม
ไปโรงเรียนเหรอ
พลอย น้องพลอยทำเอวแบบนี้
อาอาอากำลังซ้อมเดินน่ะเห็นไหม
ไปโรงเรียน
น่ะเห็นไหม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 เอ
ทำเอวอย่างนี้
อ ได้ไหมได้ไหม
โพส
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 อาหมุน
หมุนด้วยโพส
เดี๋ยวให้อาไปก่อนมิสแกรนด์เดี๋ยวน้องเพชรน้องพลอยตามไป
ไปไหมหนูไปไหมคะ
อย่างเงี้ยเนี่ยโพสอย่างเงี้ยดูดูดูเขาโพสละโพสละโพสละอ่า
โอ้ตรงนี้ตรงนี้พอบ่
เอาขาขึ้น เอาขาขึ้นด้วย
ตรงนี้พอ
เอาแขนขึ้นมา
โอ้มีป่ะลากกระเป๋า
ตรงนี้พอ
ลากกระเป๋าเข้าโรงแรมไง
ที่มันเสียงดัง
อ๋อเท้าพี่มันเสียงดังเหรอ
ใช่
เท้าหนูมีเสียงไหม เอาไม่มีเสียง
ขอพี่มามันเสียงดังไหม
อ๋อพี่พลอยเสียงดัง
เอาเอาพาพาอาเดินหน่อย เดินยังไง
อ่ะยิ้มด้วยค่ะยิ
ย้
ม
ี
ยิ้มด้วย นางงามต้องยิ้มด้วยนะ
มั่นใจ
โอ้โห เออจุ๊บด้วย
ส่งจุ๊บด้วย
ส่งจุ๊บด้วย เออ
นางงาม นางงามไง
ตาตา
จับโพส โพสเร็วโพสเร็ว
เอาไปทุกคนเสียง
โพสเออโพสที่นี่เหรออ่ะเดินมา อ่ะเดินมา โพส อ่ะจับเก้าอี้แล้วก็โพส โพส เออ
เอ
เท้าสเอวด้วย
อเท้าเอวด้วย
ส่งจุ๊บ
เอาทำแบบนี้ด้วย
ส่งจุ๊บ
ยาโต
นี่ก็อยากไปโรงเรียนซะเหลือเกิน
กับ